ผมมีคำถามสุดท้าย ถ้าเป็นเมื่อก่อนคนคนสมมุติในกรุงเทพภาคกลาง เขาจะเรียกแมวแมวคนม้งจะไม่ชอบคำว่าแมวใช่ไหม
ครับใช่ถูกต้องฮะ
<laughs> คืออย่างนายกทักษิณก็เรียกแมว
ครับ
อ่าใช่ไหมแต่จริงๆเขาไม่เกี่ยวกับม้งอะไร
ครับ ครับไม่ไม่เกี่ยว
คำอ่าเข้ามาล้มๆหน่อยคำว่าแมวเนี่ยมันเหมือนเป็นคนทางถิ่นภาคกลางเขาล้อเลียนใช่ไหม
คือ
ทำไมเราถึงไม่ชอบเพราะอะไรครับ
คือ ฟังดูแล้วรู้รู้รู้สึกว่ามันมันจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเข้าเข้ามาอีกหน่อยได้ ไม่ค่อยสุภาพเพราะว่าจริงๆเผ่าเราชื่อว่าม้ง
ครับ ครับใช่
แต่พอไปเรียกแมวปุ๊บ แล้วแล้วต้น
เราไม่ไม่ชอบ
ต้นกำเนิดไอ้คนแรกที่มันพูดคำว่าแมวคือใครรู้ไหม
เอ๊ะผมไม่ทราบนะแต่ว่า
<laughs>
คงจะในพจนานุกรม
อ่าอ่า
ก็เขียนเป็นเป็นแมวไป
อ๋อม้งหรือแมวเหรอครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
ไม่
เพราะว่า ผมผมถ้ามองโลกในแง่ดีเขาฟังภาษาแล้วหูฟังไม่ชัดหรือเปล่าใช่ไหม เป็นไปได้ไหม
ก็ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบนะ
หรือว่าตอนถามว่าเป็นคนที่ไหนเลี้ยงแมวเลี้ยงแมวแล้วมันร้องแมวแมวหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> คนคนม้งเลี้ยงแมวเปล่า
ใช่ใช่
เป็นไปได้ไหม
<laughs>
<laughs> อันนี้แบบว่ามองโลกแง่ดี
เอ่อมีคนพูดอย่างนี้ด้วยแต่มันเราไม่ชอบตอนตอนลูกสาวอยู่เชียงใหม่เราไปขายของเนี่ย
อย่าเพิ่งโกรธกัน เออเออ เขาก็เรียกแมว
ก็เขาแหงเนี่ยเขาว่าแมวนี่นะลูกสาวบอกว่า
อ๋อ แต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกกันว่า
แมว
เขาถ้าคนไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์หรือที่มาที่ไปเขาก็ฟังฟังกันมาไง
ครับ ครับ
อย่างนายกแมวเนี่ยใช่ไหมอ่ะเขาก็จะจำว่าแมวใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
เขาก็ก็เลยอาจจะจำอย่างนั้นไปแต่เขาอาจจะไม่ได้คิดล้อเลียนแล้วนะ
ครับ ครับ
เออ
คือ ม้งนี่ม้งนี่เขาจะเรียกตัวเองว่าม้ง แต่ภาษาไทยว่าแมว
ครับ อืม
อย่างยาวนี่ ยาวนี่ที่เขาชอบนี่เรียกว่าเมี่ยง
อืม
เขาชอบแต่ถ้า
อืม
บอกว่าแมเอ่อยาวนี่เขาไม่ชอบ
อืมครับผม
อย่าง กะเหรี่ยงนี่ จริงๆเขาชอบคำว่าปักกะยอนะ
อืม
แต่ว่าถ้าบอกว่ากะเหรี่ยงนี่
อ๋อปากกากายอกับกะเหรี่ยงก็คือพวกเดียวกัน
เออ ยางเออยางนี่เขาไม่ชอบนะ
อ๋อ
คำถ้าเจอแล้วบอกว่ายางนี่เขาไม่ชอบ
อืม
อย่างลาฮูนี่ ลาฮูนี่เขาเขาชอบเรียกตัวเองว่าลาฮูนะ
อืม
แต่ถ้าบอกว่ามูเซอร์นี่เขาก็ ไม่ชอบ
ครับ
ครับ มันมันมีหลายเผ่านะเขาเขาจะเรียก
อืม
เรียกชื่อของตัวเอง
อืม
ที่ ฟังดูแล้ว เหมือนกับเป็นมิตรเนี่ย
อืม
คำว่าแมวคล้ายๆคำที่พูดไม่ให้เกียรติ
อืมอืม
หรือคล้ายๆว่าดูถูก
ครับ
ไม่ให้เกียรติ
ครับนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มาเจอคนม้งก็ให้เรียกม้งนะครับ
ครับ
แต่มองเนี่ยเขาชอบแต่ว่าถ้าแมวเนี่ย
อย่าไปเรียกแมวไม่ว่าที่ไหนนะครับ
ในเชิงดูถูกไม่ใช่ให้เกียรติ
อ๋อแมวนี่อุ้ยเขาบอกว่าเหมือนดูถูกกันเนาะ
ใช่
เหมือนกันเหมือนแบบกลายเป็นคำเหมือนตลกตลกเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคแต่ที่มาอาจจะ มีหมู่บ้านไหนเลี้ยงแมวที่บอก
ที่ที่ที่มาที่มาที่คำว่าแมวนี่มาจากจีน
อ่า
มาจากฮ่อ
อ๋อ
ก็ว่าแมวจื้อแมวจื้อเนี่ย
อ๋อ หมายถึงว่าคนจีนเขาล้อกันเองเหรอ
ก็เลยภาษาไทย ใช่
เขาล้อม้งเหรอ
เป็นในเชิงว่าดูถูก
คือคือสมัยก่อนนี่สมัยก่อนนี่
อ๋อ
คนจีนกับไอ้คนม้งนี่มันเออ
ไม่ถูกกัน
ต่อ
ไม่ถูกกันสู้แล้วกัน
เออไม่ถูกกันต่อต่อสู้กันนะ
สู้กันอ๋อเป็นศัตรูกันนะ
ครับ เป็นศัตรูกัน
ก็เลยเมื่อเมื่อกี้บอกว่าจีนอะไรนะที่เรียกแมวอะครับเรียกเรียกม้งเป็นแมวจีนจีนเผ่าอะไรนะ
เราจีนไอ้จีนจีนกลางหรือจีนห่อ
จีนกลางหรือจีนห่ออันนี้ผมมาเล่าประวัติให้ฟัง
เรียกแมวซื้อ
แมวจื้อแมวจื้อ
ไม่ได้จะสร้างความแตกแยกร้าวฉานนะครับ
ลูกแมวจื้อ
ประวัติศาสตร์ผ่านมานานแล้วนะครับ
แมว
เรียก
อ๋อ
แมวซื้อเขาก็เลยมาเมืองไทยเขาก็เลยเรียกไปแต่ว่าแมวนะแต่จริง
อืม
อ๋อ
แมวเนี่ยจีนจีนห่อประเทศจีนเนี่ยเรียกม้งแปลว่าแมวซื้อ
อ๋อ
แมวซื้อก็คือมาเมืองไทยเขาก็เริ่มเริ่มว่าแมวแมวไปอย่างนี้
แมวซื้อแปลว่าอะไรแมวซื้อ
แมวซื้อเนี่ยเป็นคำภาษาจีน
เป็นในเป็นในคำที่
อ๋
เรียกม้ง
ดูถูก
อ
อ่า
คำที่ดูถูก
ก็แสดงออกเป็นคำดูถูกแมวซื้อเนี่ยนะ
อ่า
เขาดูถูกว่าเป็นการถูกกัน
ก็แสดงว่าไม่ใช่คนไทยที่มาล้อแต่มาจาก
เล่นเด้า
จีนอ่ามาจากจีน
จีนแล้ว อ๋อ วันนี้ได้รู้ที่มาแล้วนะครับ
แต่คำว่ามงเนี่ยดีที่สุดละ
ครับผม
ให้เกียรติ
ครับครับครับ
เขาเรียกเขาตัวเองก็เรียกมง
อ๋อจะ
อ่าเรียกทับศัพท์เลย
ครับ
ม้งเดี๋ยวนี้เขาเรียกม้งก็คือทับศัพท์ม้งเรียกม้งก็ว่าม้ง
อืม
เรียกทับศัพท์ภาษาไทยไปว่าม้ง
อืม
เป็นคำ ไม่มีคำที่ไหนล่ะเขาก็ต้องเรียกไปเป็นม้งเป็นคำสุภาพ
ตอนนี้ขอถามลึกๆลงไปพอมีอุ้ยคนไหนทราบไหมอุ้ยแปลว่าอุ้ยแปลว่าปู่ใช่ไหมหรือหรือคนคนที่มีอายุนะ
อ่า
อ่าม้งเนี่ย มาจากประเทศจีนประมาณ ตรงไหนครับ เขตไหนภูมิภาคไหนของของประเทศจีน
เขาเขาบอกว่ามาจากมองโกเลีย
มองโกเลีย
ครับ
มองโกเลียอยู่ที่ประเทศ
อ๋อ
จีนกำเนิด
มองโกเลีย
มองโกเลียเดี๋ยวผมนิดหนึ่งให้ดูหน้าผมขอถอดหน้ากาก
พัน
คิดว่าผมมีเชื้อจีนไหมครับ มีไหม ด้านหน้าผมเหมือนคน แต่แต่ไม่ใช่ม้งแน่นอนใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ไม่
เหมือนม้งไหมไม่ใช่
ใช่ใช่
ภาคไทย
ม้งเขาจะมีหน้าหน้าหน้าเฉพาะเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่
แล้วเราคิดว่าผมมีเชื้อจีนไหมนะ
เอออันนี้นี่น่าจะเป็นคนไทยมากกว่านะ
หรอ
ครับ
คล้ายๆกันดูเหมือนดูเหมือนคล้ายๆจีน
อ๋อ ตรงไหนคล้ายๆจีน
หน้าตารูปร่างก็จีนนะ
หรอครับ
ก็ไป
อ๋อลูกครึ่งผมลูกเสี้ยวอ่ะผม ผมมีเชื้อไทย ลาวเวียงจันทร์ จีนโซ่เถา อ่าอากงอาม่ามาจากเมืองจีนเลย เลยเดี๋ยวขอถามหน่อยว่าที่บอกว่าเมื่อกี้มาจากมองโกเลียใช่ไหม
ใช่
มันมีการสู้รบแล้วก็อพยพหนีกันมาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพอทราบประวัติของบรรพบุรุษ
มีประวัตินะไหม มัน
อะไรที่อยากจะเล่าให้ฟังเชิญครับ
<laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องประวัติเนี่ย
อ๋อมาอยู่เกิดเมืองไทยแล้ว มีละอุ้ยแสงพอรู้ไหมที่แบบสู้รบกันที่มองโกเลียปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังบ้างไหม
ก็สมัยก่อนเขาก็
หนีกันมาใช่ไหม
สู้รบที่มองโกเลียสู้รบที่จีน
อ่า ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แตกมาทางฝั่งลาว
อ๋อ
ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาทางเมืองไทย
เข้าเวียดนามเวียดนามก่อนเข้ามาลาว
อ๋อ เข้าเวียดนามก่อน
จากจีนมาเวียดนามเวียดนาม มาลาวลาวก็เลยมาเมืองไทย
อ๋อ
เพราะมาเขตเอ็นติดต่อกัน